สวัสดีครับ FC มาหอดจอดถึงแบบพี่น้อง วันนี้พร้อมแล้วนะครับกับการถ่าย รูปกับน้องฟินแฮง น้องฟินแฮงกับน้องฟินบิ๊ก
อันไหนฟินกว่ากันคะ
ได้ยัง อะไรฟินกว่ากันระหว่างพี่ฮันฟินแลนด์กับ แต่มีคนฟินกว่าผมอยู่ครับ นู่น
ฮะ
มีคนฟินกว่าแฮงมีคนฟินกว่าฟินแฮงอยู่
คืออะไรวะ
ฟินแฮงคือมันแปลว่าสดชื่นแล้วใช่ไหม
รู้แล้วว่าฉันฟินกว่าคืออะไร
ฟินกว่าก็คือมันฟินกว่าไงดูชุดสิ
แม่ดูตัวเองก่อนค่ะ
เอาทำไมวันนี้แต่งตัวอลังการจัง
ดูตัวเองก่อนเธอมีขนนะฉันไม่มีขนแล้วเนี่ย
นี่ดิคนข้างล่าง
มีแค่เนี้ย
บอกเลยว่าวันนี้เซตนี้ถูกใจ FC แน่นอนนะครับ แต่ว่าเขาถ่ายมืออาชีพเซตแรกผ่านแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วรอคุณอยู่เนี่ยค่ะทุกคนเขารอคุณ
เอาละโอเค
CEO อยู่ค่ะเขารอกันตั้งแต่9
โอเคครับโอเคครับ
โมงแล้วค่ะบ่าย
โอเคครับ
2โอเค
อันนี้